สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาดามเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ บ่ได้เห็ดพี่น้อง บ่มีเห็ด ดินมันแห้งกันแห้งอยู่ พอดีมาเจอดงผักกูดจ้ะพี่น้อง แล้วพาพี่พาน้องมาเก็บผักกูด แต่ว่าอันต้นเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเบิดหน้าเพิ่นแล้วนะ แต่ว่าก็พอได้เล็มอยู่พี่น้อง พอได้เล็มอยู่จ้ะ ครั้งแรกข่อยเด้อนี่ ป๊าด ปีหน้านี่ล่ะพี่น้องจ๋า ปีหน้านี่ล่ะ ฮู้บ่อนมันแล้วนี่ สิพาพี่พาน้องมาเก็บอย่างม่วนอย่างมันเลยนี่ ปีหน้านี่ล่ะพี่น้องจ๋า ปีนี้มันมาช้าไป ปีนี้มาช้า เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักป่า บ่ฮู้จักบ่อนไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย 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 ข้าแต่เบิ่งอันยอดผักกูด สิหัวขมำตีลังกาไป เบิ่งพี่น้อง ยอดมันบ่ค่อยอ้วค่อยอวบปานใดดอก แต่ว่ากะหักดังเปาะเปาะพออันไอ้กินอยู่ ป๊าด สูงท่วมหัวข่อยเลยพี่น้อง สูงท่วมหัวข่อยอีหลี ป๊าด พี่น้อง สูงแฮง คนละยื้อเอา โอ้ย สูงท่วมหัว พี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ฮอยเพิ่นมาเก็บ ป๊าด ผู้ใดเนาะ ผู้ใดเนาะมาเก็บ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแหน่ มีแต่ตอ เอาเพิ่นมาเก็บ แดดกะส่อง พาตะลุยดงผักกูดพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ แต่ยอดอ้วๆ ยอดหนึ่ง โอ้ย งามคักพี่น้อง สะออนคัก ป๊าด สูงกว่าหัวโต สูงกว่าข่อยอีกพี่น้อง พุ้นนะ สูงคักพี่น้อง โอ้ย ฮอยเพิ่นมาเก็บว่าซั่น พี่น้องเอ้ย ข่อยสิไปทางใดบัดนี้ บักตำแยก็มี นี่ เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเด้อพี่น้อง แดด แดดแฮงมื้อนี้ เอา ข่อยสิไปทางใดบัดนี้ โอ้ย โอ้ย อย่าฟ้าวฮากแตกเด้อพี่น้อง ข่อยพาบุก ข่อยพาบุก ข่อยพาลุยอันป่าผักกูด พอได้เล็มกินอยู่จ้ะพี่น้อง มาช้าก็ยังดีกว่าบ่ได้มา ยังดีกว่าบ่ได้เก็บจ้ะพี่น้อง โอ้ อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย พุ้นนะ มาข่อยสิกอง ข่อยสิเอากองไอ้นี่ซะก่อน ข่อยสิลงไปเก็บใหม่ นี่ ได้แล้วกำหนึ่งพี่น้อง เนาะ นี่จ้ะ เก็บคราวเดียว ลงไปใหม่พี่น้อง ลงไปใหม่ สำหรับผู้บ่าวข่อยจะฟ้าวไปเด้อ ปาด ข่อยสงสัยอยู่เด้ แม่นบ่น้อ แม่นบ่น้อ ว่าซั่น เพราะว่ามันต้นมันใหญ่แล้วนะพี่น้อง ป๊าด ฮอดเขาเจ้ามาเก็บเบิ่งเนี่ย ป๊าด เก็บใหม่ๆ ก็มี เก็บเก่าๆ ก็มี ฮอดเพิ่นมาเก็บพี่น้องจ้า นี่ เอ้ย ฮอยเพิ่นมาเก็บใหม่ๆ เลยพี่น้อง สูงท่วมหัวข่อยพุ้นพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเด้ พี่น้องเอ้ย ในที่สุดข่อยก็ได้กิน ข่อยก็ได้เก็บ โอ้ย บักตำแยข่อยบ่ลงไปดอก ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้อง เนี่ย ขนาดนี้ก็โอเคอยู่เด้อ ป๊าด คันข่อยมาทันแหม ถ้ามาตอนที่มันกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง คือสิเวอร์วังอลังการคักเลย รู้ที่แล้วรู้บ่อนแล้ว ปีหน้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องมาเก็บ เอาแบบ โอ้ย ได้กำบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ้า ได้กำเบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้ย เหงื่อไหลเข้าตา แสบตาได้บัดนี้ อื้อหือ พุ้นนะพี่น้อง ได้กำหนึ่ง แล้วก็สิถ่ายรูป ก็สิถ่ายรูปให้พวกเจ้าเบิ่งกัน ถ่ายรูปโปรไฟล์ โอ้ย แสบตาพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาหาเห็ดบ่ได้เห็ด ได้แต่ผักกูดจ้ะ กำบักใหญ่หนึ่ง พอดี จะต้นมันนั่นนี่ ผัวก็โทรตามแล้วพี่น้อง เราโทรตามแล้วพี่น้อง โอ้ย สามีโทรตามแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ถ่าโดนแล้วล่ะเนาะ แต่โอ้ย เบิ่งแม่ป่าเห็ดแห้งกันแห้งเลยพี่น้องเอ้ย มาหาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ด พอดีเลยได้ผักกูดไปกำหนึ่ง เสียไปลวก เสียไปลวกยำ กินกับขนมจีน นี่แหละจ้ะ ไปไป เดี๋ยวเพิ่นจะเกรี้ยว โอ้ย กล้องส่ายแน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เพราะว่าฟ้าว ผัวโทรตาม แล้วอยู่ไสบุ เมียก็แล่นเข้าป่าสิละ เอาผัวไปนำก็ยังสิละพี่น้อง คันบ่เอาลาวไปกะย้านเนาะจ้ะเนาะ ไปผู้เดียว ไปผู้เดียว แล้วก็ป่าเฮาบ่คุ้นเคยพร้อมพี่น้อง ป่าเฮาบ่คุ้นเคยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต้องพาเพิ่นมาเป็นหมู่จ้ะ พาเพิ่นมาเป็นหมู่ นี่ละ พาเพิ่นมาเป็นหมู่ก็บ่ได้ดังใจจังซี่ละพี่น้อง แต่ก็อดเอาทนเอาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แล่น แล่นนำก็เมื่อยเด้อล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ โอ้ย เทิงยุงเทิงแมลง นั่นล่ะจ้ะ เบิ่งเนี่ย มีแต่ป่า ป่าผักกูดทั้งนั้นเลยพี่น้อง เป็นดงเลยนี่ เป็นดงเลย เบิ่งข้างหลัง ข้างหลังมาดามนี่ มีแต่ของเพิ่น มีแต่เพิ่นทั้งนั้นเลยนี่ เห็นบ่ หลายคักเลยพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ผัวถ่าโดนแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ลาไปก่อนจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ โชว์กันจักหน่อยพี่น้อง โชว์ ครั้งแรก ครั้งแรกเก็บเด้อ ถึงมันสิหมดฤดูของเขา แต่ว่าก็ยังพอเล็มได้กินอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ไปก่อน ไปก่อน ผัวถ่า บ๊ายบายจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายอีกเนาะ